นายจ้างและลูกจ้างก็หยุดพาครอบครัวไปเที่ยวในวันแรงงาน พร้อมกับโอดเรื่องของค่าครองชีพที่สูงนะครับวอนรัฐบาลช่วยลดค่าไฟและก็ค่าน้ำมันให้ด้วยครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันแรงงานแห่งชาติประจำปี 2568 นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดชดเชย 1 วันสำหรับผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงปิดเทอมของบรรดาบุตรหลานด้วย หลายครอบครัวจึงได้ใช้โอกาสนี้พากันไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวชมความสวยงามของปราสาทหินพิมาย ซึ่งเป็นปราสาทหินสมัยอาณาจักรขอมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 ราวพุทธศตวรรษที่ 16 เพื่อใช้เป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพุทธศาสนานิกายมหายานในเวลาต่อมาซึ่งความยิ่งใหญ่อลังการของปราสาทหินพิมายภายในอุทยานประวัติศาสตร์พิมายแห่งนี้ก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมความงดงามยิ่งใหญ่กันตลอดทั้งปี เมื่อสอบถามนายณรงค์ศักดิ์ ซึ่งเป็นชาวกรุงเทพมหานครหนึ่งในนักท่องเที่ยวที่พาครอบครัวมาเที่ยวในวันหยุดชดเชยวันแรงงานก็บอกนะครับว่าตนเองนั้นเป็นเฒ่าแก่ร้านและก็เป็นนายจ้างวันนี้ก็ให้ลูกจ้างนั้นหยุดชดเชยเพราะว่าเป็นวันแรงงานตนจึงได้ใช้โอกาสที่ปิดร้านนะครับพาครอบครัวมาทำธุระที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็แวะเที่ยวพักผ่อนไปด้วยซึ่งถ้าถามเรื่องของการปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานตนมองว่าควรปรับให้เหมาะสมเพื่อให้ผู้ประกอบการและลูกจ้างนั้นอยู่ได้ทั้งสองฝ่าย เพราะว่าต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่แล้วถ้าค่าจ้างถูกลูกจ้างก็อยู่ไม่ได้เงินไม่พอใช้จ่ายแต่ว่าถ้าขึ้นค่าแรงมากเกินไปนายจ้างก็ลำบากเพราะสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นั้นจะต้องเซฟค่าใช้จ่ายกันทุกๆด้านเลยนะครับ ทางด้านนางธิติวรรณเลโสอายุ 47 ปี ชาวอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นก็ได้เปิดเผยว่าตนและครอบครัวนั้นอยากจะเที่ยวข้ามจังหวัดในช่วงวันหยุดแรงงานนะครับ แต่ว่าไปเที่ยวไกลๆก็ไม่ไหวเพราะว่าค่าน้ำมันนั้นแพงมากจึงปักหมุดมาที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเพราะว่าห่างจากจังหวัดขอนแก่นไม่ไกลมากนักมีปราสาทหินพิมายแล้วก็อุทยานไทรงามให้เที่ยวชม ก็บอกว่าไม่เคยมาเลยสักครั้งนะครับพอมาวันนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจในความสวยงามและความยิ่งใหญ่อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวหลายๆจุดแต่ว่าก็ต้องดูเงินในกระเป๋าต้องบริหารจัดการให้เพียงพอเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องให้ใช้จ่ายจึงอยากจะให้รัฐบาลนั้นเข้ามาช่วยเหลือครับโดยเฉพาะเรื่องของค่าไฟและก็ค่าน้ำมันที่ยังสูงอยู่เพราะว่าจะกระทบนะฮะให้ค่าขนส่งนั้นสูงตามไปด้วย และเมื่อค่าขนส่งสูงขึ้นราคาสินค้าต่างๆก็ปรับขึ้นราคาตามไปด้วย ประชาชนก็ต้องแบกรับภาระค่าครองชีพที่สูงนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ใช้แรงงานหาเช้ากินค่ำนั้น ทำงานมีรายได้นะฮะแต่ว่ากลับไม่พอกับเรื่องของค่าใช้จ่ายครับ